เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวสุดเศร้าของวงการฟุตบอลเลยก็ว่าได้นะครับโดยเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าดิโอโก้ โชต้านะครับแนวรุกของลิเวอร์พูลนั้นได้เสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ประเทศสเปนนะครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นกำลังที่จะขับรถนะครับไปยังท่าเรือแล้วก็นั่งเรือต่อนะครับเพื่อกลับมาที่ประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นก็มีปัญหาเรื่องของทางปอดนะครับได้มีการผ่าตัดปอดแล้วก็หมอนั้นก็เขาเรียกว่าพิจารณานะครับว่าช่วงนี้ห้ามขึ้นเครื่องบินแต่อย่างใดก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวสูญเสียนะครับที่ต้องบอกว่าโอ้โหร้ายแรงมากๆนะครับแล้วก็ทำให้แฟนฟุตบอลทั่วโลกนั้นออกเศร้ากันเศร้าใจกันมากๆเลยนั่นเองนะครับโดยเฉพาะเหล่าของนักเตะนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลก็ดีนะครับรวมไปถึงนักเตะหลายๆคนที่เล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างบรูโน่ แฟร์นันด์ส เดียโก้ อาดาโลนะครับรวมไปถึงคริสเตียโน โรนัลโดนะครับก็ต่างไว้อาลัยนะครับกับการจากไปของเพื่อนร่วมชาติคนนี้นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวสูญเสียที่โอ้โหต้องบอกว่าหดหู่มากๆนะครับสำหรับแฟนฟุตบอลลิเวอร์พูลก็ว่าได้นะครับล่าสุดลิเวอร์พูลก็ยืนยันนะครับว่าจะ retire เสื้อหมายเลข 20 นะครับเพื่อเป็นเกียรติให้แก่ดิโอโก้ โชต้าดาวยิงชาวโปรตุเกสนะครับที่หลังจากที่เจ้าตัวนั้นเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการจารึกไว้ตลอดว่าผลงานว่าเจ้าตัวนั้นได้มีผลงานกับการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับในสมัยที่ 20 นั่นเองนะครับลิเวอร์พูลนะครับสโมสรแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลล่าสุดนะครับก็ได้มีการแถลงการยืนยันนะครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นะครับว่าเสื้อหมายเลข 20 นั้นจะถูกจารึกไว้เป็นตำนานนะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่ดิโอโก้ โชต้ากองหน้าทีมชาติโปรตุเกสผู้ล่วงลับนั่นเองนะครับโชต้าและก็น้องชายนะครับที่มีชื่อว่าอันเดซินวานะครับเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับที่ประเทศสเปนเมื่อช่วงเช้ามืดของวันพฤหัสนะครับตามเวลาท้องถิ่นซึ่งถือว่าเป็นข่าวช็อกสุดช็อกนะครับ จากความรู้สึกของแฟนบอลทั่วโลกไม่ใช่แค่เหล่าเดอะคอปอย่างเดียวนั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลได้มีการเรียกร้องนะครับให้สโมสรยกเลิกนะครับใส่เสื้อเบอร์ 20 เพื่อเป็นเกียรติให้กับหัวหอกทีมชาติโปรตุเกสวัย 28 ปีรายนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดหงแดงก็ได้มีการ confirm เรื่องดังกล่าวนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีการระบุข้อความนะครับเป็นแถลงการของสโมสรต้องบอกว่าเป็นแถลงการจริงๆเลยนะครับโดยที่สโมสรก็สรรเสริญนะครับโชต้าได้แบบใช้คำว่าสรรเสริญนะครับแล้วก็ให้เกียรติกับ โชต้านะครับที่ได้จากโลกนี้ไปอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับเสื้อหมายเลข 20 ของเขาจะถูกจารึกไว้ตลอดกาลอย่างสมเกียรติสำหรับผลงานที่เขามีส่วนช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีก ฤดูกาล 2024-2025 ซึ่งถือว่าเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 ของสโมสรโดยประตูสุดท้ายในชีวิตของเขาเกิดขึ้นในจังหวะที่โยกหลอกตามแบบฉบับของเขาก่อนที่จะซัดประตูต่อหน้าเดอะคอปช่วยให้ทีมสามารถเอาชนะในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เมื่อเดือนเมษายนถือว่าเป็นประตูสุดท้ายของเขาที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกต่างหากนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับลิเวอร์พูลนะครับทั้งนี้โชต้านะครับซึ่งย้ายมาจากวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์สเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2020 นะครับลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปทั้งสิ้น 182 นัดทำไป 65 ประตูกับอีก 26 แอสซิสต์นะครับพร้อมกับช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ 1 สมัยนะครับ FA คัพ1สมัย และคาราบาวคัพอีก 2 สมัยนั่นเองนะครับส่วนผลงานในทีมชาติโปรตุเกสนั้นก็ลงสนามไป 49 ประตูทำไป49 นัดนะครับทำไป 14 ประตูกับ 12 แอสซิสต์นะครับโดยมีส่วนช่วยให้ทีมชาติโปรตุเกสนั้นคว้าแชมป์ศึกเนชั่นลีกถึง 2 สมัยติดด้วยกันนั่นเองนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับแฟนหงส์ทั่วโลกนะครับที่จริงว่าเรื่องนี้นะครับไม่ใช่แค่แฟนหงส์อย่างเดียวนะครับแฟนฟุตบอลทีมอื่นนั้นก็รู้สึกหดหู่เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับกับการจากไปของดิโก้โชต้าในครั้งนี้นะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้วายชนอีกด้วยอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ขอให้วิญญาณของดิโก้โชต้านั้นก็ไปสู่สุคติกันอีกด้วยนั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนักกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราเนี่ยครับที่ LINE @ตูน33ที่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ